คุณผู้ชมคะนับว่าเป็นสถานการณ์แผ่นดินไหวอีกครั้งนะคะที่รุนแรงแล้วก็สะเทือนใจผู้คนไปทั่วโลกนะคะสำหรับเหตุแผ่นดินไหวในเมืองโพคาราประเทศเนปาลซึ่งวัดความรุนแรงได้ถึง เจ็ดจุดเก้า ริกเตอร์ค่ะส่งผลให้หลายคนนั้นต้องสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินล่าสุดนะคะทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ส่งหน่วยแพทย์ครบนะคะทั้งสี่ด้านด้วยกันทั้งการรักษาการคุมโรคสุขภาพจิตและพิสูจน์เอกลักษณ์ร่างของผู้เสียชีวิตด้วยโดยทีมแรกค่ะจำนวนสิบคนด้วยกันก็พร้อมที่จะเดินทางตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวค่ะ
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีสั่งให้กระทรวงสาธารณสุขพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดเตรียมทีมแพทย์และชุดบรรเทาสาธารณภัยจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ แปดสิบเอ็ด ปีของประเทศเนปาลซึ่งวัดความรุนแรงได้ เจ็ดจุดเก้า ริกเตอร์ล่าสุดพบยอดผู้เสียชีวิตมากกว่า สองพันห้าร้อย รายแล้วทำให้กระทรวงสาธารณสุขเตรียมความพร้อมส่งทีมแพทย์ไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลโดยเบื้องต้นจะช่วยเหลือสองเรื่องคือให้สำนักงานการสาธารณสุขฉุกเฉินและสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติจัดเตรียมหน่วยแพทย์ครบชุดพร้อมเวชภัณฑ์ยารักษาโรคโดยเฉพาะยาฆ่าเชื้อวัคซีนป้องกันโรครวมถึงชุดทำแผลเนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่ได้รับบาดแผลจากผลกระทบในครั้งนี้ด้วย พร้อมทั้งให้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการด้านการแพทย์และสาธารณสุขที่สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเพื่อเป็นศูนย์กลางประสานงานความช่วยเหลือจากหน่วยงานภายในทั้งกรมการแพทย์กรมสุขภาพจิตทีมส่วนภูมิภาคในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขและสหวิชาชีพจากหน่วยงานภายนอกเพื่อปฏิบัติงานได้ในพื้นที่สามจุดและติดตามประเมินสถานการณ์ผลกระทบด้านสุขภาพของประชาชนอย่างใกล้ชิด
วอร์รูมที่ตั้งเนี่ยนะครับตั้งใจจะเป็นหน่วยประสานงานสองทางนะครับ หนึ่งก็ประสานกับทางเนปาล นะครับเพราะว่าพวกเราคงทราบนะครับสถานการณ์เวลามีเรื่องอย่างนี้เนี่ยการประสานกับประเทศที่รับเนี่ยจะสำคัญมากเราไม่อยากไปเป็นภาระเขา แล้วเราก็ไม่อยากให้ตัวเลยไปเป็นภาระตัวเราเอง
ส่วนในวันอังคารนี้จะมีทีมชุดแรก แปด คน นำทีมโดยนายแพทย์สุริยะ วงศ์คงคาเทพ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข ลงพื้นที่สำรวจสถานการณ์ เพื่อไปสร้างระบบการติดต่อสื่อสารมายังประเทศไทย ก่อนเข้าช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ว่าต้องการให้ช่วยเหลือในด้านใดบ้าง ซึ่งในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ หากมีข้อมูลเพียงพอ จะส่งทีมกู้ชีพและกู้ภัยจากกรมการแพทย์เข้าไปสมทบอีก สี่สิบเจ็ด คน โดยจะตั้งโรงพยาบาลสนามบริเวณใกล้สถานทูตไทยก่อน แต่หากเป็นทีมใหญ่จะประสานกับสาธารณสุขของประเทศเนปาลเพื่อช่วยเหลือ นอกจากนี้ยังส่งทีมแพทย์เฉพาะทางด้านสุขภาพจิตให้แก่ประชาชน และการพิสูจน์เอกลักษณ์ค้นหาร่างของผู้ประสบภัย ซึ่งขณะนี้ประเทศเนปาลยังมีการขาดแคลนในเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน เช่นน้ำ อาหาร ไฟฟ้า โดยทางกระทรวงสาธารณสุขจะจัดเตรียมอุปกรณ์ภาคสนาม อุปกรณ์ทางการแพทย์ ระบบสื่อสาร เครื่องปั่นไฟไปเอง ส่วนการส่งทีมเข้าช่วยเหลือต้องช่วยเหลือผู้ประสบภัยและตนเองได้ด้วย เนื่องจากสถานการณ์ในเนปาลยังคงมี after shock อย่างต่อเนื่อง ทีมที่ส่งไปจะต้องไม่เป็นภาระของเนปาลด้วย
วันพุธเนี่ยคงต้องอาศัยเครื่องบินของทางกองทัพอากาศ นะครับเพราะต้องขนของไปเยอะพอสมควรเช่นเราเตรียมทีมสำรองไว้ละ เราประเมินว่าเราอาจจะต้องไปอยู่ที่นั่นอย่างอย่างน้อยเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งเดือน
ทั้งนี้ทีมแพทย์ยังมีความต้องการล่ามภาษาฮินดีประมาณ สามถึงห้า คน ซึ่งจะขึ้นทะเบียนไว้ก่อนที่กระทรวงสาธารณสุข เพื่อวางแผนจัดระบบการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ โดยแต่ละทีมจะอยู่ปฏิบัติงานทีมละ สอง สัปดาห์